สวัสดีครับนักลงทุนครับนี่คือรายการถอดรหัสเซียนรายการที่จะ ทำให้คุณผู้ชมมีหลักในการลงทุนนะครับและวันนี้ผมเชิญแขกรับเชิญมาคนนี้ผมถือว่าเป็นไอดอลของนักลงทุนนะครับที่บอกว่ามีเงินถุงเงินถังไม่มากแล้วฉันจะรวยได้อย่างไรล่ะ วันนี้นักลงทุนท่านนี้ทำได้ครับเขาเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งแสนบาทนะครับวันนี้ครับเขาสามารถที่จะมีกำไร เรียกได้ว่าเป็นห้าสิบเท่าแล้วกัน นะครับสูงมากนะครับถ้าเกิดว่าจะลงทุนแบบเขาแล้วเขาลงทุนมาแค่เจ็ดปีเท่านั้นนักลงทุนที่ผมกำลังพูดถึงนั่นก็คือคุณสถาพรงามเรืองพงศ์หรือว่าคุณฮงครับสวัสดีครับคุณฮง คุณฮงครับ เล่าให้ฟังที่มาที่ไปนิดนึงว่าทำอย่างไรถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เนี่ยเริ่มต้นยังไง
ก็ ตอนแรกเนี่ยผมเรียนอยู่ม หก นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อคุณวรุษ
อืม
คุณวรุษเนี่ยเขาก็เริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่อยู่ม หก ครับแล้วก็
เด็กสมัยนี้เล่นหุ้นกันไวนะฮะ
พอดีตอนนั้นเป็นช่วงตลาดขาขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
แล้วเขาก็มาบอกว่าเขากำไรแบบภายใน สามสี่ เดือนเนี่ยกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็ผมก็เลยรู้สึกว่าผมฝากเงินในแบงก์ตอนนั้นมันได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับก็เลยมองว่าเอ๊ะแบบนี้เราเสียเปรียบเขาเรา ทำไมเราไม่ได้ไปเล่นบ้าง
อืม
เผื่อว่าเงินจะได้เพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นแบบจุดว่าทำไมผมถึงมาเล่นหุ้น ครับก็ผมเริ่มเริ่มเล่นหุ้นตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่งครับ
อืมเล่นหุ้นตั้งแต่เรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่งเข้าไปตอนแรกๆเป็นยังไงฮะประสบความสำเร็จเลยหรือเปล่าปีนั้น ปีปีไหน
ผมเริ่มปลายปีสี่เจ็ดครับ
ปลายปีสี่เจ็ด
ตอนนั้น เซ็ตประมาณสักหกร้อยหกสิบ หกร้อยแปดสิบแถวๆ
รู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่จะขาลงมาจากปีสี่หกแล้วนะฮะปีสี่เจ็ดเนี่ย
ใช่ครับ
ครับเข้าไปช่วงจังหวะนั้นพอดีเลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับพอร์ต
ก็ คือ ครั้งแรกเนี่ยก็ได้แล้วแบบได้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ขายแล้วแล้วก็
อืม
ก็ขาดทุนกลับมาแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้กลับคืนมาบ้างคือผมเล่นอยู่ประมาณปีครึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เสียคือเหมือนเราเสียเวลาไปฟรีๆ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
แบบว่าใช่
ไม่ได้คือซื้อขายหุ้นก็จริงแต่สุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมาเลย
ครับ
ครับแล้วยังไงต่อ
ก็ ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าตอนตอนนั้นเนี่ยวิธีการเล่นหุ้นก็คือเชื่อเชื่อโบรกเกอร์
อ๋อ
ครับเชื่อ marketing แบบว่าเวลาแล้วผมเปิดหนังสือพิมพ์อ่านเวลาเขาเชียร์ตัวไหนกันผมก็จะบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยน่าซื้อแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันทำแบบนั้นแล้วมันไม่ได้เงิน พอไม่ได้เงินผมก็เริ่มมาคิดใหม่ว่า
อืม
ถ้าถ้าไม่ได้เงินเนี่ยวิธีการเราก็ต้องผิดเราต้องหาวิธีการใหม่
อ่ะ
ครับผมก็เลยแบบเริ่มศึกษา พื้นฐานหุ้นด้วยตัวเอง เนี่ยครับก็
อืม เข้าไปยังไงฮะ ศึกษาพื้นฐานหุ้นเปิดกลตไปที่เว็บไซต์กลตแล้วไปดู ห้าสิบหกขีดหนึ่งของเขา งบการเงินของเขา ผลประกอบการของเขา บริษัทของเขา
อ๋อใช่ครับแต่ว่าตอนก่อนที่ผมยังไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยผมก็สมัยมันจะมีงานอบรมของ
อย่างนี้
Money Expo
อืม
มี Set in the City ผมจำได้ว่าสมัยผมอยู่มหาลัยสักปีหนึ่งปีสองเนี่ยอ่า
ครับ
Set in the City เนี่ยมันจะเป็นงานที่มีบูธของพวก
โบรกเกอร์
โบรกเกอร์ไปแล้วก็มันจะมีอบรมนะครับมันจะมีสี่วันตอนนั้นผมจำได้ว่ามันจะมีพฤหัสถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เช้าจนศูนย์สิริกิติ์เนี่ยปิดผมก็ไปอยู่ทั้งสี่วันเลยทุกวันได้แต่เปิดจนปิดเปิดจนปิดเพื่อที่จะไปเอาเก็บข้อมูล
อืม โอ้ แล้วได้อะไรไหมฮะ
ก็ได้ได้มาเยอะมากเลยครับแล้วผมก็จะอัดเสียงไว้ แล้วผมจะกลับมาถอดเทปต่อที่บ้าน
โอ้
ก็คือว่ามาถอดเทปว่าเอ๊ะเขาเขาพูดแบบนี้เขาพูดแบบนี้หรือว่าอันไหนที่เป็นสอนหลักการอะไรเงี้ยผมก็จะมาเอามาถอดเทปแล้วจดใส่สมุดอีกทีไม่งั้นมันมันจำไม่ได้
โอ้ คุณฮงขยันมาก
ครับ อ๋อครับ
ยิ่งกว่าสอบเข้ามหาลัยเลยนะฮะ ทำอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อครับ <chuckles>
แล้วเป็นยังไงหลังจากตรงนั้นเข้ามาเราก็มีหลักการเข้ามาในการลงทุนแล้ว
มันทำให้เราก็แม่นในตัวหลักการเล่นหุ้นได้เร็วครับ
ครับ อืม
ว่ามีวิธีการยังไงเพราะว่า จริงๆอย่างการดูพื้นฐานหุ้นเนี่ยก็จะเริ่มจากการดูงบการเงินก่อน ว่าผลประกอบการเป็นยังไง
ครับ
สัดส่วนหนี้สินเป็นยังไงมีเงินสดเท่าไหร่ขายเงินสดหรือว่าขายเงินเชื่อ
อืม
ลูกอาซัพพลายเออร์ให้เครดิตไหมอะไรต่างๆเนี่ยพอเราเข้าไปดูแล้วเราก็ต้องเข้าไปแกะให้ออกว่าเอ๊ะตัวเลขพวกนี้มันสะท้อนว่าบริษัทนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยคือตอนแรกที่ไม่มีความรู้แล้วศึกษาเรื่องพวกนี้ก็จะยากนิดนึงครับ
อืม
แล้วก็อาอาศัยว่าเหมือนกับว่าช่วงนั้นเรียนมหาลัยแล้วบางเทอมเนี่ยจะเรียน สามถึงสี่ วันผมก็จะบางทีเสาร์อาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอบรมสัมมนาครับ
โอ้โฮ ถือว่าเป็นคนขยันและเอาจริงเอาจัง
ครับ
กับเรื่องนี้เลย
ครับ
ทีเดียวเลย แล้วสไตล์จริงๆ พูดถึงสไตล์การลงทุนของคุณฮง
ครับ
สไตล์การลงทุนเป็นยังไงฮะ
สไตล์การลงทุนผมก็จะเน้นหุ้นที่ต้องเติบโตแบบเร็วมาก คือมันจะต้องเหมือนกับว่าเป็นขาขึ้นของธุรกิจนี้
ครับ
อะไรเงี้ยเหมือนกับว่ากำไร ผมจะดูจากภาวะอุตสาหกรรมก่อนนะครับ
ครับ
อย่างอย่างผมยกตัวอย่างเป็นหลักการนะครับว่าเวลาผมดูเนี่ยอย่างสมมุติถ้าผมจะดูอุตสาหกรรมโรงกลั่นผมก็จะต้องไปดูราคาการกลั่นเท่าไหร่ถ้าเกิดค่าการกลั่นยืนอยู่สูงผมก็จะไปดูว่าตัวไหนเขาเพิ่มกำลังการผลิตหรืออะไรเพื่อดูว่าถ้าเกิดค่าการกลั่นดีตัวไหนน่าจะดีที่สุดอย่างนี้นะครับหรือว่าสมมุติเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวผมก็จะดูตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาว่าปีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยอะกว่าปีก่อนๆไหมแล้ว
อ่าได้ฮะ
หุ้นท่องเที่ยวอย่างหุ้นโรงแรมตัวไหนเนี่ยมีพอร์ตโรงแรมระดับไหนบ้างที่จะ match กับนักท่องเที่ยวระดับไหนที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมดูเป็นภาพอุตสาหกรรมแบบนี้นี้ก่อนแล้วก็เจาะรายตัวไปครับ
โอ้โห
ครับ
ถือว่าถือว่าเป็นคนที่ศึกษาขึ้นเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงกลั่นก็ต้องไปขอดูข้อมูลจากกรมพลังงานหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ เพราะจริงๆถ้าเป็นค่าการกลั่นเนี่ยดูเราดูจากบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ก็ได้ครับ
อ่า
ก็จะ
ตัวเลขท่องเที่ยวก็เหมือนกัน
ตัวเลขท่องเที่ยวก็ดูจากแบงก์ชาติก็ได้ครับก็จะมีว่าตัวเดือนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับหรืออย่างถ้าเป็นพวกอุตสาหกรรมเกษตรผมก็เข้าไปเว็บที่มีราคาหมูราคาไก่เราก็จะไปดูแล้วเราอาจจะ
อืม ครับ ของโลกอืม
ก็ดูดูของไทยก็ได้ครับอย่างเงี้ยเราเราจะมองเป็นภาพอุตสาหกรรมก่อน
อ๋อ ครับ
ส่วนการที่เราไปเจาะรายตัวเนี่ยว่าเอ๊ะตัวไหนมีโครงสร้างทางการเงินอะไรยังไงเนี่ยมันจะเป็นการบอกเราทีหลังว่าถ้าอุตสาหกรรมนี้มาเนี่ยเราควรเลือกตัวไหนครับ
อ๋อหลังจากนั้นก็เข้าไปดูตัวของบริษัทดูงบการเงินต่างๆนานา
ครับ
ว่ามันตรงกับอุตสาหกรรมของเราที่เราเอ่อมันดีหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วคืออุตสาหกรรมเนี่ยที่เราดูก็คือเป็นตัวที่จะบ่งบอกว่าไออุตสาหกรรมนี้ดีแล้วบริษัทที่อยู่ในนี้
ครับ ใช่ ครับ
น่าจะเติบโตดี
ครับก็คือผมเท่าเท่าที่ประสบการณ์การเล่นหุ้นของผมเนี่ยผมสังเกตว่าถ้าเราเล่นหุ้นในอุตสาหกรรมที่ไม่ดีแล้วเราจะคิดว่าเราจะไปหาตัวดีๆในอุตสาหกรรมไม่ดีอะเราจะกำไรยากมาก
อ๋อ
คือถ้าอุตสาหกรรมไม่ดีต่อให้คุณเป็นคนเก่งของอุตสาหกรรมนั้นน่ะแต่ว่าเค้กของอุตสาหกรรมมันหดลงเรื่อยๆอะ
ครับ
ยังไงคุณก็โตยากมากผมคิดว่าเราเกาะไปกับอุตสาหกรรมที่กำลังโดดเด่นแล้วเราเข้าไปเลือกเป็นตัวที่มีโครงสร้างทางการเงินกับโครงสร้างในการเติบโตของธุรกิจเนี่ยที่โดดเด่นที่สุดอะผมว่าวิธีเนี้ยเป็นวิธีเล่นหุ้นที่ผมชอบใช้
อืม อย่างคนหลายคนบอกว่าก็ไปลงทุนหุ้นที่มีปันผลตลอดเวลาสิอย่างนี้คุณ
ครับ
คุณฮงชอบไหม
คือหุ้นปันผลสำหรับผมเนี่ยมันมีหลายแบบมันจะมีแบบที่ว่าบริษัทเนี่ยหยุดขยายตัวแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าบริษัทเนี่ยไม่ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆเนื่องจากว่าตลาดมันอิ่มตัวแล้วเขาก็จะจ่ายเงินปันผลออกมาเยอะๆถ้าเป็นหุ้นปันผลเยอะแบบนี้ผมจะไม่ค่อยสนใจเพราะว่า
อ่า ครับ อืม
ผมคิดว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นแรงๆยาก เนื่องจากว่าคุณไม่ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆ
อืม
แล้วมันจะมี story อะไรใหม่ๆ ที่นักลงทุนอยากจะมาโหอุตสาหกรรมหุ้นตัวนี้ดีมากอย่างเงี้ยมันมันมันไม่มีอะไรไปขายความเชื่อคนได้ไง
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าหุ้นตัวนั้นปันผลเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะ แล้วเขายังลงทุนต่อแล้วอุตสาหกรรมเขานี่ยังโต ผมคิดว่าอย่างเงี้ยถึงจะดีกว่า
ถือว่าเป็นหุ้นดาวเด่น
ครับ
คุณฮงเวลาถือหุ้นนี่คุณฮงถือในลักษณะไหน ยาวเลยหรือเปล่าครับณปัจจุบัน
คือจริงๆผมคิด ถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะถือ ระหว่างช่วงสักห้าเดือนถึง เจ็ดแปด เดือน แต่ว่าครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่า
กับ
ผมจะพยายามไม่คิดว่าผมอาจจะถือหุ้นนานเท่าไหร่ดีเหตุผลเพราะว่าผมควรจะมองว่าสมมุติผมซื้อหุ้นตัวหนึ่งที่สิบ บาทใช่ไหมครับ
กับ
แล้วคิดว่าหุ้นตัวนี้มีราคาที่ควรจะเป็นสิบสามบาท ถ้าเกิดว่าผมซื้อแล้วภายในเดือนเดียวเนี่ยมันขึ้นไปสิบสองบาทเลยเนี่ยผมอาจจะขายเลยก็ได้คือผมว่ามันอยู่ที่มันถึงราคาที่เหมาะสมหรือเปล่ามากกว่าระยะเวลา